สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตาที่สาม Trinate channel จักรวาลการเรียนรู้โดยดิฉันตรีเนตรวันนี้นะคะ ก็เป็นไปตามคำขอและตามกระแสที่ท่านผู้ชมสนใจและสอบถามกันเข้ามานะคะ ก็เป็นเรื่องของอำนาจหรืออาถรรพ์พลังธาตุธรรมชาติที่มีต่อพลังชีวิตหรือต่อชีวิตของมนุษย์และสัตว์นะคะ ซึ่งตอนนี้หลายท่านจะอาจจะเริ่มตื่นตัวเพราะเห็นจากภัยพิบัติที่เกิดขึ้นในคราวนี้นะที่เกิดกับทางภาคเหนือและทางภาคอีสานก็คือเรื่องของกระแสน้ำและก็ดินถล่มดินสไลด์เหล่านี้ที่เกิดขึ้นแรงมากนะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเหล่านี้นี่คือเป็นเรื่องของอิทธิพลหรืออำนาจที่เกิดขึ้น หรือการถูกพิฆาตจากพลังธาตุธรรมชาตินั่นเองนะคะ ดินน้ำลมไฟตามที่ดิฉันได้เคยเรียนให้ท่านผู้ชมทราบในทาง YouTube ในหลายๆตอนนี้แหละค่ะ ท่านผู้ชมก็ลองติดตามไปดูนะคะว่าได้พูดอะไรไปบ้าง หรือถ้าหากต้องการดูย้อนหลังยาวๆ ทั้งเป็นรายการวิทยุ หรือทางรายการโทรทัศน์ หรือทาง YouTube สดๆ หรือมีการตัดต่อมาลง ก็ติดตามได้ทางเว็บไซต์ ตรีเนตรแปดสิบแปด ดอท คอม นะคะ จะมีทุกอย่าง เพราะฉะนั้นทำรายการเกี่ยวกับเรื่องพลังธาตุธรรมชาติ หรือที่เรียกกันว่าฮวงจุ้ยวิทยาศาสตร์นั้นทำมาตั้งแต่พุทธศักราชประมาณ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ ทั้งรายการวิทยุและโทรทัศน์ เพื่อพยายามจะให้หลายท่านได้รู้ว่าอำนาจของมนุษย์ที่มีกันมากมายที่บอกว่าหนักหนาสาหัสที่ใช้พลังอำนาจมาทำร้ายกันเองแล้ว ก็ยังไม่น่ากลัวนะคะ เท่ากับอำนาจของพลังธรรมชาติที่มาพิฆาตชีวิตมนุษย์ทรัพย์สินและก็สัตว์ทั้งหลายให้ล้มหายตายสิ้น ถ้าหากว่าเราไม่รู้เท่าทันเขาและไม่รู้จักวิธีการอยู่ร่วมกับเขา ถ้าหากว่าเราไปทำร้ายเขาด้วย ทำร้ายหรือทำลายเขาด้วย เราก็จะมีผลลัพธ์กลับมาคืนสู่เราในขนทั้งโลกด้วยเช่นเดียวกันนะท่านผู้ชม เพราะวันนี้คำถามที่ท่านผู้ชมถามอาจารย์ทั้งต่อเนื่องมาจากที่ดิฉันได้รับปากว่าเออจะนำมาคุยกันต่อ อันนั้นก็คือจากใน TikTok ธันวรินทร์แปดนะคะ ในนั้นเราได้คุยกันเรื่องบ้านช่องลม ถ้าไม่แก้ไขก็จะทุกข์ระทมจนตาย แต่ว่าตอนนั้นได้พูดถึงเรื่อง เขาเรียกว่าช่องลมพิฆาตที่เกิดขึ้นจากบ้านที่เป็นทาวน์เฮาส์นะคะ เพราะตามที่ดิฉันเรียนให้ทราบในทาง TikTok แล้วว่าคำว่าบ้านช่องลมนั้น location แต่ละที่จะไม่เหมือนกันทาวน์เฮาส์ก็เป็นอีกแบบหนึ่งในอาคารออฟฟิศที่เป็นห้างสรรพสินค้าที่เป็นร้านค้าก็อีกแบบหนึ่ง ในบ้านพี่น้องที่ต่างจังหวัดก็เป็นอีกแบบหนึ่ง เพราะฉะนั้นเราจะต้องแยกกัน แล้วการแก้ไขก็ไม่ใช่ว่าจะ copy เป็นแพลตฟอร์มหรือเป็น pattern เดียวกันก็หาได้ไม่ ทุกอย่างเป็นเรื่องของแต่ละพื้นที่ ถ้าพูดอีกทีก็ถือว่ากรรมลิขิตหรือฟ้าลิขิตให้เราหรือแต่ละคนนั้นไปชอบบ้านแบบนู้นแบบนั้น อาจจะไปปลูกเอง หรืออาจจะไปซื้อบ้านที่เขา ขายสำเร็จแล้วเราชอบชอบมันมีเหตุของเรื่องดลบันดาลบางคนบอกว่าอย่างที่คลิปที่ผ่านมาก็ชอบน้ำมากอยากให้หน้าบ้านติดน้ำอุ้ยเย็นสบายแล้วก็มีบันไดหน้าบ้านเปิดมาตอนเช้าก็ไปยืนล้างหน้าแปรงฟันแล้วก็มองน้ำไปตรงที่แม่น้ำไหลผ่านหน้าบ้านบางคนก็ทำเป็นสะพานจากหน้าบ้านเทเรสยื่นลงไปในน้ำมีเสาลงในน้ำอันนี้แหละค่ะอันตรายที่เกิดขึ้นจากพลังน้ำพิฆาตเกิดขึ้นเยอะมากแล้วก็ถ้าเป็นติดกันอย่างนั้นเขาเรียกว่าบ้านเรือนติดกันน้ำหรือว่าส่วนหนึ่งของพื้นบ้านแหย่ลงไปในน้ำจะเป็นน้ำลำคลองแม่น้ำเล็กใหญ่ก็แล้วแต่ล้วนมีผลต่อชีวิตทำให้สุขภาพไม่แข็งแรงทั้งสิ้นอันนี้เรามาพูดถึงช่องลมกันนะคะสำหรับช่องลมสำหรับบ้านที่เกิดขึ้นหรือบ้านที่อยู่อาศัยกันในต่างจังหวัดนะท่านผู้ชมคำว่าช่องลมเนี่ยมีได้หลายอย่างนะคะอันดับแรกเป็นบ้านที่ลักษณะที่ว่าสร้างแล้วเนี่ยณจุดที่สร้างนั้นตรงข้ามเนี่ย เอ่อเป็นลักษณะคือเป็นทุ่งโล่งอาจจะเป็นทุ่งนาเลยทุ่งนาโดดเดี่ยวไปเลยนะเป็นนาล้วนๆและบ้านเราอยู่ฝั่งตรงข้ามและฝั่งตรงข้ามนั้นอาจจะมีถนนถนนซอยถนนต่างจังหวัดถนนลาดซีเมนต์หรือจะเป็นถนนหลวงถนนใหญ่หรือถนนเกวียนก็แล้วแต่ถ้าตรงข้ามเป็นทุ่งนาโล่งๆก็ถือว่าด้านบ้านท่านถูกพิฆาตช่องลมแน่นอนหรือฝั่งตรงข้ามนั้นไม่ได้เป็นทุ่งนาอาจจะเป็นทุ่งหญ้าเป็นป่ารกร้างแต่ไม่ได้เป็นป่าใหญ่นะคะเป็นป่าเตี้ยๆอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นสังเกตได้ไหมคะว่าเวลามีลมพายุมาหรือลมพร้อมกับลมฝนลมก็จะพัดแรงเข้าสู่บ้านเราถ้าหน้าบ้านเราไม่มีอะไรกำบังหรือไม่มีกันสาดทั้งลมทั้งฝนก็จะพัดเข้ามาทางหน้าบ้านเข้ามาในบ้านต้องรีบปิดประตูกันแทบจะไม่ทันนะคะก็คือเปียกหมดอันนี้แหละค่ะพิฆาตช่องลมแล้วเวลาลมมาเนี่ยก็จะพาฝนพาน้ำเข้ามาด้วยเพราะก็จะพาสหายมาด้วยแน่นอนค่ะและที่สำคัญตอนนี้ก็พากลิ่นเข้ามาให้ด้วยกับอีกประเภทหนึ่งช่องลมก็คืออาจจะเป็นบ้านพี่น้องต่างจังหวัดก็จะเป็นหมู่บ้านจัดสรรเช่นเดียวกันหรือบ้านที่เราปลูกกันเองในหมู่บ้านบางคนชอบไปเรื่องเป็นบ้านสุดสุดซอยหรือซอยตันหลังสุดท้ายเพื่อบอกว่าจะได้พื้นที่เยอะๆและหันหน้าขวางที่เป็นถนนเดินเข้ามาก็เจอบ้าน ของหลังนี้เลยบ้านหลังนี้ที่มีถนนพุ่งตรงและด้านซ้ายด้านขวาจะมีบ้านหรือไม่ก็แล้วแต่แต่บ้านคุณอยู่ตรงกลางถนนพุ่งตรงอันนี้ก็เรียกว่าเป็นบ้านที่เป็นปัญหาจะต้องโดนพิฆาตช่องลมได้เช่นเดียวกันท่านผู้ชมนึกออกไหมคะถนนพุ่งตรงมายังบ้านของท่านท่านเปิดประตูมาปั๊บจ้าเอ๋ถนนเลยเนี่ยแต่ถนนมาหยุดหยุดที่บ้านของท่านหรืออาจจะมาตรงที่บ้านท่านแล้วอาจจะเลี้ยวซ้ายหรือเลี้ยวขวาก็ถือว่าท่านมีโอกาสโดนพิฆาตช่องลมด้วยกันทั้งสิ้นนะคะเพราะฉะนั้นบ้านอย่างนี้เราต้องดูดีๆแล้วถ้าหากว่าเราเจอแบบนี้แล้วสังเกตไหมคะว่า จากเหตุการณ์ที่เกิดที่แม่สายหรือที่เชียงรายหรือหลายพื้นที่จะเป็นในตลาดหรือในเมืองก็ตามแต่จะมีถนนพุ่งตรงมานะคะ แล้วบ้านท่านอยู่ตรงตรงข้ามทั้งนั้นที่จะไม่เป็นซอยตันด้วยซ้ำเวลาน้ำมานี่ก็จะพุ่งมาตรงและกระแทกแรงมากบ้านที่อยู่ขวางถนนและเป็นน้ำพุ่งมาทางถนนนั้นเขาเรียกว่าขวางทางเดินของน้ำหรือขวางทางลมแน่นอนแล้วค่ะทั้งลมทั้งน้ำพัดมาแรงบ้านหลังนั้นได้รับความเสียหายอย่างหนักมากกว่าบ้านที่อยู่ข้างๆที่แม่น้ำไหลผ่านซะด้วยซ้ำก็หมายถึงว่าพุ่งตรงอย่างแรงคือมันไหลมาและยิ่งถ้าเข้ามาจากเนินเขาที่สูงและน้ำก็ไหลลงมาด้วยความที่ว่าน้ำมีแรงโน้มถ่วงนะคะจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำย่อมกระแทกแรงอยู่แล้วยิ่งน้ำเยอะยิ่งแรงแล้วมีกระแสลมมาและพัดมาตามเส้นถนนซอยจะยิ่งซอยแคบพลังก็ยิ่งเยอะ ซอยกว้างนั้นพลังอาจจะแผ่กระจายไปแต่ถ้าซอยแคบนะคะพลังจะยิ่งเยอะยิ่งแรงนี่ค่ะที่จะเห็นว่าเอาเรือไปขวางเอาคนไปขวางก็จะต้องถูกพัดพาไปแทบจะแทบจะต้านทานไม่ได้เรือล่มเจ็ตสกีล่มก็เพราะด้วยเหตุนี้นะท่านผู้ชมและถ้าเกิดยามน้ำแล้งยามไม่มีฝนหน้าแล้งบ้านที่อยู่ตรงนั้นขวางทิศทางช่องลมนั้นก็จะป่วยเช่นเดียวกันเพราะลมแรงแล้วจะเอาฝุ่นมาด้วยถ้ายุคไหนที่เป็นช่วง พี เอ็ม สองจุดห้า เป็นหน้าร้อนนะคะและถ้าคนแถบนั้นมีการเผาอ้อยเผาหญ้าหรืออาจจะเป็นเผาต้นข้าวกล้าอะไรก็แต่ข้าวโพดอะไรก็แต่ เพื่ออาจจะต้องการรักษาหน้าดินหรือไปทำดินให้เกิดปุ๋ยก็แล้วแต่นะคะซึ่งเป็นการทำลายที่ไม่ถูกต้องนักเป็นวิธีการขจัดที่ไม่ถูกต้องมันก็จะทำให้เกิดนอกจากเกิดกลิ่นเกิดควันจะมีเขม่าเขม่าเล็กเขม่าน้อยนี่แหละค่ะก็เป็นเข้าในตระกูลเขาเรียกว่า พี เอ็ม สองจุดห้า ล้วนเป็นพิษต่อระบบการทางเดินหายใจของผู้ที่อยู่อาศัยละแวกนั้นไม่พอแต่บ้านที่รับหนักที่สุดเนี่ยที่อยู่ละแวกนั้นคือบ้านที่อยู่ตรงชนิดที่ว่าขวางทางลมคือตรงช่องลมนั่นเองนะคะอีกประเภทหนึ่งนะคะต่างจังหวัดที่ปลูกกันอาจจะคือบ้านตรงข้ามตรงข้ามอาจจะเป็นหมู่บ้านจัดสรรแล้วบ้านของท่านจะเป็นบ้านเดี่ยวหรือจะเป็นบ้านทาวน์เฮาส์หรือบ้านแฝดก็ตามนะคะถ้าบ้านตรงข้ามเนี่ยก็อาจจะเป็นบ้านแฝดหรือเป็นบ้านเดี่ยวแต่ว่าหน้าบ้านของท่านที่อยู่ฝั่งตรงข้ามที่มีถนนอาจจะผ่ากลางก็แล้วแต่นะคะถนนกั้นกลางแต่ถ้าท่านไปอยู่ตรงรอยต่อระหว่างบ้านสองบ้าน ที่อยู่ตรงข้ามแล้วท่านอยู่ตรงตรงข้ามอันนี้ก็คือว่าถูกพิฆาตช่องลมแน่นอนค่ะสุขภาพร่างกายไม่มีโอกาสที่จะแข็งแรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ แข็งแรงตลอดปียากละค่ะและจะต้องเป็นโน่นเป็นนี่นอกจากรับกลิ่นรับฝุ่นแล้วทำให้สุขภาพไม่แข็งอันนี้แหละค่ะที่เขาบอกว่าพิฆาตช่องลมแล้วทำให้โอกาสรวยยากจะรวยยากได้ไงล่ะคะก็คือเงินที่ได้มาเนี่ยก็ต้องเอามารักษาตัวรักษาตัวต่อเนื่องถ้าเป็นคนไข้ป่วยติดเตียงก็จะติดเตียงตลอดไปจนกว่าจะชีวิตจะหาไม่ เงินที่คนในบ้านหลังนั้นหาได้มาแค่ไหนก็ต้องหมดไปกับการรักษาสุขภาพไม่ว่าจะเป็นหมอนู่นหมอนี่รักษาไปเรื่อยนะคะและถ้าบางคนป่วยมากคนที่อยู่ในบ้านก็ไปทำงานได้ไม่เต็มที่ไม่ครบทุกวันไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์เงินเดือนที่ได้ก็หดหายไปและบางคนก็ป่วยหนัก ขาดงานนานเจ้านายเขาก็ต้องให้พิจารณาตัวเองออกแล้วล่ะค่ะเพราะทุกอย่างตอนนี้มันจะต้องมีต้นทุนต้องแข่งกับเวลาเพราะธุรกิจตอนนี้เศรษฐกิจกำลังมีปัญหาทุกคนจะต้องขยันทุ่มเทเป็นอย่างยิ่งทีเดียวเพราะว่าชีวิตนั้นอยู่ได้ต้องมีเงินเพื่อมาซื้อปัจจัยทั้งหลายในการเลี้ยงชีวิตแต่ปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้ชีวิตเราอยู่ได้ยืนยาวที่เป็นเหมือนกับพลังมืดที่คอยช่วยเหลือหรือเกื้อหนุนเราหรือทำร้ายเราก็ได้นั่นคือพลังธาตุธรรมชาติที่หลายท่านไม่อาจเข้าใจตรงนี้ว่าขยันมีทีมงานดีเงินดีแต่ทำไมทำไมทำเท่าไหร่ก็ไม่รวยมีแต่เรื่องเสียหายไปหาหมอดูโน่นนี่บอกเอ๊ะดวงก็ดีแต่ทำไมชีวิตไม่แจ้งเกิดท่านต้องดูเรื่องพลังธาตุธรรมชาติในบ้านและที่ทำงานออฟฟิศของท่านมาเกื้อหนุนสิคะรวมทั้งคนที่มาเป็นทีมงานของท่านต้องดูพลังธาตุเจ้าเรือนเขาด้วยว่าเขาเป็นคนอย่างไรเราจะต้องคุยเขาสื่อความยังไงเพื่อให้เขาไม่มามีคิดลบกับเรานั้นพบกันคลิปต่อไปแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้แค่นี้ท่านคงพอเข้าใจและติดตามกันนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะขอให้ท่านโชคดีสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ